ไอ้อันนี้อะไรเนี่ย
อืมใบร้านผมครับพี่
อ่ะให้ดูหน่อยให้เขาดูนิดนึง
ขอบคุณครับ
นี่ร้านเราใช่ไหม
ใช่ใช่
ชื่ออะไรร้านชื่ออะไร
วินยาร์ดวินเทจช็อป
วิญญาณวินเทจช็อปนะครับอาวิญญาณพี่จำได้ละพี่คุยหลายคนมันลืมคุยหลายคนน้องมันหลายคนจำได้อันนี้สองพันไหนเอาอะไรมาปล่อยพี่อีก
ครับพี่ มีอันนี้ครับพี่แมท
เก๋เปล่าอันนี้ของอาร์มอกไก่ปั่น <laughs> อกไก่ปั่น
แมทโถส้วมปีสองพันเจ็ดครับพี่
แมสสองพันเจ็ดมาห้าร้อยหนึ่งตัวแล้วไหนต่ออีก
<laughs>
อันนี้อันนี้รีโบ
แล้วก็ใช่ครับ
อันนี้อะไร
อันนี้ก้นหอยพี่ใช่
งานใหม่ ก้นหอยเอาอะไรอีก
แล้วก็ อยากเอาตัวนี้ครับพี่
โอเคคอมพิวเตอร์ตัวนี้สวยว่ะแต่มันแท้หรือเปล่าวะเนี่ย
ใช่ครับพี่ ผมเคยเช็คกับพี่แล้วนะ
พี่เอาอะไร
แท้ครับ
จริงไหมเนี่ย
จริงจริง
พูดจริงไหม
จริงครับ
ตอนนี้พี่เปลี่ยนใจทันไหมนี่สาระจริงๆด้วยจริงเออ
<laughs> จริงเหรอพี่ เรียบร้อย
เฮ้ย ป้ายมันป้ายมันดีนะสกรีนมันไม่ค่อยดีนะ แต่เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยดูถ้าบางก็ตัดทิ้งแล้วจะขาย
ใช่ครับ แล้วก็เลเตอร์เกม
อันนี้ โหยอันนี้ชัดเลยคือ Rage Against มันปลอมอยู่แล้วนี่ แต่ครั้งนี้มันปลอมช่วงไหนแค่นั้นเองแต่ยังว่าขายได้แหละคือแม่งแปลกมากเลยวง
อืม
Rage Against เนี่ย ไอ้ที่มันขายดีคือ คือ bootleg นะเว้ย
อืม
official นี่แบบเต็มที่สวยๆแบบ Nun with a Gun ลายแม่ชีถือปืนก็หมื่นกว่า
ใช่ครับพี่
Rage Against ถ้าเป็นลาย Barbara Kruger ก็แพงสุดก็สองสามหมื่นแต่ว่า bootleg แสน
อืม
bootleg ของปลอมของเก๊เป็นแสนเว้ย